หลังของเราอ่ะคือหลังลอยรู้ป่ะ
ใช่ใช่
คือไม่ได้เป็นระเบียบวินัยเหมือนตั้มยืนกับตองใช่ป่ะเพราะพอลอยปุ๊บกลางอย่างต้อมก็ต้อง standby เพราะมันมันมันเติมสองข้างเลยซ้ายขวาเลย
ใช่เพราะงั้นถ้าแก้ปัญหาตั้มต้องก็ต้องอยู่หลังเลย
ไหลมาแล้ว มอนมอน
ถูกก็ก็ต้อง
ไม่ต้องมาลอย
ก็ก็เลยดูเหมือนต้องยืนหลัง
มอนให้กับแทนติดที่เต้เต้ตัดได้เต้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้ท็อปสเก็ตไม่โดน
มันมันกลายว่าพอต้อมลงไปหลังเนี่ยกลางก็ไม่มีเพราะไอ้หลังเข้าใจว่าต้องอยู่หลัง มันก็ไม่รู้ว่ายืนตรงไหนไงมันเลยต้อง
เออ ใช่พอดี
กระจายตำแหน่งให้ชัดไปเลย
พอลงพอต้องยืนหลังมันก็ไม่มีคนเล่นมันไม่มีคนไล่กลับ
เจเบิ้ลเลยตรงนี้ด่าเจบังไว้ได้ให้กับจ็อก
เขาให้เขามายืนตรงกลาง
มอนมอน
ต้องค่อยๆปรับไม่เป็นไร
เอ้ยนุกนุกหลอกไอ้ตัวนี้ชอบหลอกอีกแล้ว โอ้โห หลอกเก่งเหลือเกิน โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดา พี่โบ พี่โบไหลมาครับเต้ยิงลูกนี้ โอ้โห เจตัดไม่ได้ เอาละโตกลับได้ลูกนี้ท็อปหนึ่งแตะไปลูกนี้ เข้าทางลูกนี้ถูกพี่เบิร์ดได้บอลอยู่ พี่เบิร์ดก็ชาก พี่เบิร์ดแตะไปลูกนี้วันทูเต้ท็อปเลยทีเอ้ย โอ้โห ยิงเหนือจ่ายลูกนี้ เกือบเข้า
ก็ไม่แย่นะเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ
ใช่
มาแล้วมาที่
โดนลูก
กัดกัดเอากัดได้บอลแล้ว กัดล็อกไว้ กัดไหลให้แทนปล่อยให้แทน แทนให้กับเคน เคนออกซ้ายไปดิมอน มอนจับแรงไปนิดนึงลูกนี้มอนเอาแล้วพี่โบตัดไม่ได้พี่โบล็อกเข้ากลางติดนิดนึงพี่โบดึกยักอยู่ โดนเกี่ยวไว้ได้ลูกนี้เข้าทางท็อปสี่ท็อปสี่ล็อกโอ้โหโล่งๆเรียบร้อยท็อปสี่ท็อปสี่โอ้โหยิงแบบเหนือชั้นลูกนี้
ลูกเลย
ไอ้กองหน้าเราไม่มีอย่างนี้บ้างอะ
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเจอดีเจซี
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
บอกแผนกันให้เรียบร้อยก่อนลงสนาม
เจอเอซีครับสีดาวเขาก่อนว่าไงครับ
แล้วแต่ผู้จัดการเลยครับ ผมเป็นนักเตะ
เยี่ยมเยี่ยมกูแล้วผู้จัดการ
ไป
คนหนึ่ง
ผู้จัดการ
แล้วเบิ้ลไปติดพี่โบพี่โบ
ผู้จัดการว่าไงผู้จัดการ
พี่โบไม่ว่างภาคอยู่
เอาสองคนไหม
ไหลไปลูกนี้
ไม่ผมผมเป็นแค่นักเตะคนหนึ่ง ไม่แต่การการเล่นหน้าสองมันต้องไม่ไปห้อยไง มันต้องเป็นหน้าสองที่ที่มาช่วยกลางด้วย เพราะถ้าห้อยมันก็
พี่ปากหน่อยใช่ไหมวิ่งมาช่วยด้วยใช่ไหม
มันก็จะเหนื่อย
มาแล้วมาที่เคน เคนดูบอลไว้ เคนไหลออกซ้ายไปเลยที่ม่อน
เพราะหน้าสองยังไงบอลมันได้ลูกเดียวอยู่แล้ว
มอนเปิดไปลูกนี้ ติดที่มะเดี่ยวมะเดี่ยวเตะเคลียร์ออกมาเข้าทางเจเจพักอกไว้ เจบอกปล่อยเคนเคนบอกให้เจ เจเจแล้วก็แทน แทนแล้วซ้ายไปที่มอนมอนเบิร์เร็วทีติดพี่โบอะไรไม่ได้มอนเร็วไปหน่อยอะไรแล้วท็อปตี
เอาหน้าเราเบิ้ลนะ
ยิงลูกนี้โอ้ยจองเสียไปได้เหลือจะเลือ
เพราะถ้าหน้าสองเราไปยืนแบบเนี้ยมันไม่มีทางได้บอลมันต้องคนนึงต้องมาอยู่หลังแล้วก็ห้อยคนนึง
ใครหน้าดีวะ
มากลาง ตอนนี้เหมือนพอด้วยธรรมชาติทีมเรา
เปิดไปพี่โบมงเข้ามาลูกนี้เอาแล้วจ๊อกจ๊อกจ๊อกจะโตกลับแล้วจ๊อกจะโตกลับแตะไปลูกนี้แต่ชาเฮ้ยจ๊อกไปไหนมาเนี่ย
จ็อกหน้าซ้าย
ไปแล้วลูกนี้แล้วก็โดนเลยเรียบร้อยโดนแย่ไปเฉยเลย
แล้วจ็อกพาเป็นโกอยู่หลัง
ท็อปหนึ่งยิงเลยลูกนี้
จ็อกจ็อกจ็อกหน้าขวา
ต่อไปใครเป็นโก
ไอ้พาเป็นโกแล้วกัน
ต่อไป
จริงถ้าหน้า
นะเอ
เป็นโก
สองอ่ะหน้าสองมันต้องเป็นคนหนึ่งตรงกลางคอยเก็บบอลคนหนึ่งอยู่ข้าง
พี่พอเป็นหลังใช่ไหมครับ
เพราะถ้าเราไปยืนซ้ายขวา
มาแล้วที่แทนแทนเบิร์มาเจ ไปแล้วเต้เต้
เฮ้ย พี่ออน
ท็อปท็อปสี่เอาได้ท็อปสี่
อะไร
ล็อกไว้ ยังไง
มึงก่อนดิเร็วเร็ว
กูเหนื่อย
ไปที่เต้ยิงลูกนี้โอ้โหติด
ไม่มึงจะให้กูเล่นตรงไหนบอกเลย
ยิงตามนี่โอ้โห
ไม่ไม่กูไม่กูไม่รู้กูไม่รู้ถูกกูไม่รู้แผนพี่พี่เจไอพี่พอเขาบอกว่าหลังเดี่ยวได้
อะ
หลังเดี่ยว
กลางมันไม่มีเมื่อกี้
ไม่แต่กี้เรา หมายถึงว่าพี่
อันเนี้ย พี่พอหลังเดี่ยวก็มีก็มี
งั้นให้พี่เขาเล่นกลางไหมล่ะ
ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวตั้มกับต้อมยืนหลังอยู่แล้วไง
ไปแล้ว
อะพี่พอแล้วกูกดต้อมต้อมต้อมกับกูไหม
ก็มึงกับต้อมก็ยืนหลังไง
คือพี่พอหลังเดี่ยว
ให้พี่พรเล่นกลางไปดิ
อ๋อพี่บอลจะเอาหลังเดียว
พอไม่ถนัด
อ้าวเหรอ
พอจะหลังเซนเตอร์ไงใช่ป่ะเซนเตอร์เซนเตอร์ใช่ป่ะพี่พอคือเซนเตอร์ใช่ป่ะพี่พอคือเซนเตอร์
อ๋อพี่เขาถนัดเซนเตอร์เหรอ
ได้
อ๋อพี่พรเล่นหลัง
แล้วกูต้อมขึ้นมาเหนือเขา
เออ ได้หมดอะ
สามแล้ว แล้วก็อ่อนตรงกลางใช่ไหมสี่ไอ้จ๊อกขวาห้าเจมส์ขวาเจมส์ซ้าย
ไม่ถ้างั้นก็เอา เอาพี่พี่เขาเล่นหลังเป็นหลังไป
เอ้ยยิงลูกเดียวไปเลยพี่ท็อป
เขาเขาอยู่คนเดียว
แล้วให้ต้อมเล่นกลางไง
เขาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมึงมึงไม่มีที่อยู่ไง
ผมก็อยู่ตรงข้างๆเลยขึ้นเหนือมัน
ไม่มึงไม่มีประโยชน์ตรงอื่นไง
กูไปกูอยู่ข้างหนังไว้ได้
ไหลไปลูกนี้ออกไปเลยไม่ทัน
จริงไหมล่ะ หนึ่งอันนี้อันนี้พี่พรใช่ไหมแล้วอันนี้กูไอ้ต้อม อันนี้อ่อน อันนี้ใครวะหนึ่งสองสามสี่
คุณจะเตะขึ้นไปลูกนี้
ไม่ถ้างั้นจะกลายเป็นเล่นหลังสาม หลังสามแบบ
ไม่ผมเราเราขึ้นมาอย่างงี้ไงเออเราขึ้นมาหน่อยได้ปะล่ะเนี่ยพี่พร
ซ้ายขวาเติม
ไหลมาที่เต้
ก็กูต้อม
ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบเนี้ยคือเอาตรง ไม่ได้อะไร มึงกับต้อมเนี่ยเล่นไม่ถูก
ยกมาแล้วลูกนี้เอาแล้วมอนมอนได้
เออมึงกับต้อมเล่น
แล้วเอาไงอะตัวเขาหลังเดียวเลยเขาเขา
บอลอยู่
ก็
ไม่ถนัด
เคนได้บอลแล้ว เคนเคนสับขาหนึ่งทีสับขาโยกๆเหมือนจะล้มแล้วก็ไหลมาให้พี่เบิร์ดอะไรมาเนี่ยคนละฝั่ง
เราไม่ได้อยู่สองคน หรอ
ไหลมาทางที่เต้เต้ไปพี่เบิร์ด
ก็ก็ได้ก็งั้นก็จะกลายเป็นว่าหนึ่งสองสาม
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดบังไว้พี่เบิร์ดเอาใหญ่กว่า
สามสี่
คือหลังไปก่อนเลยที่ท็อปหนึ่ง
แล้วก็ห้าหกใช่ไหม
เออ
ท็อปหนึ่งไหลเต้เต้ม้วนแล้ว
หรือไม่ก็ถอยกูลงมาเล่นกลางเหมือนเดิมจบ
เต้ดึงบอลไว้
ไม่ให้หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะไม่ ปัญหามันคือกูอยู่สูงพอกูอยู่สูงกูกูยืนสูงมันไม่มีกลางไงพอต้อมลงไปช่วยหลังไง
ยกไปแล้วลูกนี้ เจหม่งไว้ได้
ก็ตัดปัญหาเดี๋ยวกูเล่นกลางเอางี้เล่นไงก็ได้แต่เดี๋ยวกูเล่นกลางจบ
มันอยู่ตรงนี้
เออ
แล้วก็มี
ไม่แต่จริงๆไอ้แผนที่หน้าอย่างเงี้ยมันไม่ควรเว้ยหน้ามันต้อง
อ่างั้น
หน้ามันต้องแค่ตัวเดียว
ไอ้จ๊อก
แล้วก็สลับซ้ายขวา
งั้นก็คืออ่อนกับจ๊อกอยู่นี่ไอ้พันห้อยนี่อย่างนี้เหรอไอ้ไม่ใช่ใครวะ
ไปแล้วเจมส์โเปิดลูกนี้มาที่พี่เบิร์ดลูกนี้พี่เบิร์ด
ไอ้เจมส์ห้อยนี่คนเดียว
เจมส์
ไหลมาพี่โบยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบ
เจมส์เจมส์ เจมส์ไหมอันนี้พี่พร
อ้าวหรือถ้าอย่างนี้พันไม่อยู่งั้นกูเล่นหน้าเหมือนเดิม
พันเป็นโกพันเป็นโกเออ
ถ้าไอ้พันพันเป็นโกงั้นกูก็เล่นหน้าเหมือนเดิมแล้วก็อัดกลางไปให้หมดจบ
เออ หนึ่ง กลางกลางอ่ากลางสี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
เจขึ้นไปแล้ว
เออเพราะประเด็นปัญหามันคืออย่างนี้มันไม่มีคนที่ยืนตรงกลางเลยทีมเราอะ
เจไปแล้วให้กับเคนเคนจับบอลไว้ไม่อยู่นิดนึงเคนยังหมุนอะเคนยิงนี่ไม่ตรงกรอบ
ต้อมก็ลงมาช่วยหลังหมดเลย
งั้นก็อยู่นี่
ก็ต้องหาคนหนึ่งมายืนตรงกลางอะต้องบอกอะ
อันนี้พี่พรพรอยู่นี่อะพี่พรอยู่นี่
หรือไม่ก็ให้กูมายืนกลางจ็อกขึ้นหน้าไปก็
มาแล้วมาที่ เต้เต้ไหลลูกนี้เอาแล้วเจมส์
จ๊อกจ๊อกจ๊อกไว้หน้าเลยอย่างนี้เหรอ
เออแล้วกูยืนกลางแทนอะไรก็ได้จบ
เกมไอเกมยิงลูกนี้โอ้โหติดจ็อก
ไม่ต้องอ่อน
เกมเกมเลงอยู่
อันนี้ก็คือเจมส์
เกมหักเข้ามาพี่โบยิงลูกนี้โอ้โห
อืมก็ได้
นี่นะ
เจมบล็อกไม่ได้ไหลมาพี่เบิร์ดยิงลูกนี้เรียบร้อยเลย
ได้ครับ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนุกนุกมาที่เจ เจกระชากแล้ว เจไหลไปติดพี่เบิร์ดนิดนึงเข้าทางเกม เกมบอกใหญ่เล็กกว่าเกมมันบังไว้เกมดึงบอลไว้เกมไหลให้พี่เบิร์ดสวยครับตรงนี้โอ้โหตัวนี้เล่นดีเหลือเกินโอ้โหไม่รู้ไปทำอะไรมา เอาแล้วโอเคกัดกัด
อ้าว VOC คนขาดเหรอ
กัดกัดกัดยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยกัดสองอ้าวคนไปไหนวะ scoreboard ไปไหน scoreboard วางแผนอยู่วางแผนอยู่ scoreboard กูวางแผนอยู่
อ๋อ พี่ตั้มพี่ตั้มให้ตำแหน่งเดี๋ยวกูซื้อปลอกแขนให้
มาที่ท็อปหนึ่งมาที่พี่โบโบไหลมาที่เต้เต้เต้ออกขวาไปที่เกมยิงนี่โอ้โห อะไรมันนี่ไม่ต้องกรอบ กัดสองกับใครวะ
กัดสองอยู่ดีเค
ฝั่งนี้ใครยิงวะเมื่อกี้
ท็อปสี่
ไม่มีคนหนึ่งเว้ยลืมเลย เดี๋ยว
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนั้น
DOC อะ เออพี่เบิร์ดเออพี่เบิร์ด
ออนตามแผนนะออน
ได้ตัวตัวลงกูอยู่ตรงไหน
ว่า
อ่าแทนบาสโอเคเปลี่ยนตัวแล้วเห็นฟอร์มการเล่นแล้วเปลี่ยนตัวเลยเหรอ
มึงอยู่มึงอยู่กลางกับเจมส์มึงอยู่ซ้ายออนเจมส์อยู่ขวา
แต่บอกไอ้จ๊อกไอ้จ๊อกเวลามันเล่นมันชอบวิ่งอย่างนี้ไงมันชอบมันชอบวิ่ง
เดี๋ยวบอก
ไหลมาให้พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดบอกแทนแทนบางแทนบางไว้ แทนบอกตัวใหญ่กว่า แทนดึงบอลไว้ แทนดึงบอลไว้ แทนไหลคืนไปที่เจ เจยกเลยลูกนี้
ตรงตรงนี้เขาไม่มาตอนแรก
เอาลูกนี้ไปแล้วที่เข้าทางท็อปหนึ่งไหลให้กับพี่โบพี่โบพี่โบไปแล้วพี่โบกระชากไปแล้วม่อนบอกบังไว้เรียบร้อย
อ๋อนึกว่าหาอะไรกินอยู่ ตามมันนะพี่เติ้ง
ตามอะไรวะ
ตามนั้นหนึ่งสองสาม
ตามอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยกูไม่ได้ฟัง
มึงไม่ต้องกัปตันทีมเลยวะ มากูพากให้มา
ซื้อปลอกแขนให้กูนะ
ฮะ
ซื้อปลอกแขน
มาแล้วลูกนี้พี่เบิร์ตตัดไป
อะไรนะ
ซื้อปลอกแขนกับ
ได้เอาเข้าทางแทนตัดให้แทนเฉยเลย
ให้กูทำไมล่ะ กูไม่เป็น
เอาเนี่ยโอ้จะแตะไปลูกนี้เต้ตัดไม่ได้พี่โบมาที่เต
กูไม่เก่ง กู้ได้แค่โวยวายอย่างเดียวนั่นแหละโวยวายนั่นแหละ
เต้กระชากไปแล้ว เต้เปิดลูกนี้จอกตัดไปเอ้ย
เอาล้มเฮ้ยเจ็บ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 แล้วเจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้ยสนสนสนเปล่าสนเปล่าแป๊บนึงแป๊บนึง
พลิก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 
พลิกพลิกเปล่าพลิกเปล่า
พลิกพลิกลูกลูกบอลโดนลูกบอลโดน
พลิกเปล่าครับเป็นไงนกไหวเปล่าอ่าไม่ไม่ไม่พลิกไม่พลิกแล้วนี่ก็เทียมแล้วก็เทียมแล้วได้อยู่นะ ลองล้มหนักได้นะโอเคไปแล้วไหลให้กับแทน
การนวดหน่อยครับ
นกกระปูครับ
เลย
เฮ้ย
ใช้ไปเลย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดไหลเข้ากลางไปลูกนี้เอาแล้วพี่โบพี่โบยิงลูกนี้โอ้โหครับคางไปนิดเดียว
เหลือหน่อยเดียวเอาให้หมดเลยก็ได้
อะไรเข้าตาไม่รู้เมื่อกี้สงสัยแม่งตดสีฉี่ใส่ตาไอ้มี่อยู่ตรงนู้นไง โอ้โหมี่หาเพื่อนอีกแล้วหาเพื่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะเล่นไหมเนี่ย จะหมดแล้วยี่สิบวิยี่สิบวิ
มอน ยี่สิบวิสุดท้าย มอนหนึ่งมอนไว้ไหลมาติดลูกนี้ เอาแล้วออกหลังไปสิบวิสุดท้ายแล้ว
สิบวิแล้วเร็วเร็ว
สิบวิสุดท้าย
เดี๋ยวมัวแต่ทำเกมต้องพุ่งเข้าไปยิงแล้ว
ต้องรีบแล้ว เวลาหมดแล้ว
ข้างหน้า
เจกระชากแล้ว เจกระชากให้เต้อะไรวะเนี่ย
เออเรียบร้อยแบบนี้ก็เรียบร้อยพี่โบจะหมดแล้วสองศูนย์หมดเวลา
เอาละพี่โบต้องยิงแล้วนี้แตะไปเต้โดนสกัดไปได้ หมดเวลา
เขียวลง
เขียวกับ
Thank you for watching.
เขียวกับสีดำครับ
ดำกับเขียว
Subscribe to my channel.
แล้วฝั่งฝั่งไหนวะฝั่งโน้นไหม
ก่อนไหนก็ได้